จะต้องปิดตัวกระดานของงานจับฉลากชิ้นนั้นๆนะครับถึงจะได้รับตัวรางวัล last one งานจับฉลากในช่องทั้งหมดจะเป็นของที่ผมเก็บเองจริงๆไม่ใช่แบบซื้อมาเพื่อรีวิวนี่ตัวกล่องของ Mitsuri ก็ประมาณนี้ ดูดิดูใกล้ๆเห็นไหมครับมันจะมีความแบบเหมือนเป็นแยกชิ้นออกตรงนี้ไม่ค่อยเนียนถ้าทำได้ดีกว่านี้ก็จะแจ่มมากๆ
BoomSteiger
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง BoomSteiger กับผม บูมนั่นเองนะครับวันนี้ก็จะมีของมารีวิวมาป้ายยากันอีกเช่นเคยนะครับอันนี้เป็นของชิ้นชิ้นหนึ่งที่ผมได้มาจากที่ญี่ปุ่นนะครับก็จริงๆมันคืออันนี้นะครับเป็น Mitsuri เสาหลักความรักนะครับที่ผมได้มาเป็นงานจับฉลากของ Master List ด้วยนะครับถ้าติดตามกันมานานก็จะรู้ว่าผมเป็น FC ของ Master List อยู่แล้วนะครับก็เก็บเยอะมากๆจะมีทั้งนารูโตะทั้งวันพีซนะตัวละครหญิงกรณีก็จะมีตัวนามินะครับที่เป็น Master List ที่ผมเก็บแต่ว่าอันเนี้ยที่มันน่าสนใจมากๆเลยคือ1ผมไปเจอที่ญี่ปุ่นมาถูกมากราคาติดอยู่ที่ป้ายคือ 1,600 เยนนะครับนี่ลองดู ไม่ได้โกหกนะครับแล้วก็ยังไม่ได้แกะ แล้วเป็นรางวัล last one รางวัล last one คืออะไรรางวัล last one คือรางวัลที่จะต้องปิดตัวกระดานของ งานจับฉลากชิ้นนั้นๆนะครับถึงจะได้รับตัวรางวัล last one เข้าไปจริงๆสำหรับ line up เนี้ยมันจะมีเป็นรางวัล A สำหรับเสาหลักความรักแล้วก็สเกลมันกำลังดีสำหรับผมชอบสเกล ของ Masterlise อยู่แล้วมันจะเป็น1:7ถึง1:8ส่วนใหญ่แล้วเอาไปวางด้วยกันที่เป็น Masterlise ไม่นับพวกงาน extra ของ Masterlise ถ้าเป็น Masterlise จะเป็นสเกลเดียวกันแทบทั้งหมดนะจริงๆก็เล็งๆไว้หลายๆตัวเหมือนกันตอนไปที่ญี่ปุ่นก็คือโอ้โหแบบราคาดีมากยิ่ง Masterlise ผมว่าเขาไม่ค่อยเล่นกันด้วยความที่มันเรียบผมว่ามันเป็นงานที่น่าเก็บมากๆเพราะว่า1คือมันราคาไม่ได้แพงแล้วก็ไม่ได้รกด้วยความที่มันเป็นสเกลแบบกำลังดีอ่ะผมว่ามันเล่นกับเรื่องอื่นๆก็ได้เหมือนกันคือเอามาวางด้วยกันได้แบบเนียนๆเลยครับแล้วก็ Masterlise มันจะเป็นลักษณะแบบตรงๆยืนเรียบๆแบบนี้ใครชอบแบบ character เฉยๆแล้วไม่ชอบแบบรกเป็น line up ที่น่าสนใจมากครับถ้าติดตามมานาผมจะไม่ค่อยเอาของแบบของใหม่ๆของเป็นกระแสมารีวิวเท่าไหร่เพราะผมส่วนหนึ่งของที่รีวิวของที่มาป้ายยาในช่องทั้งหมดจะเป็นของที่ผมเก็บเองจริงๆไม่ใช่แบบ ซื้อมาเพื่อรีวิวแบบนั้นพอนึกภาพออกใช่ไหมของที่ทุกคนเห็นในคลิปก็จะยังอยู่ทุกชิ้นแล้วก็จะเป็นของที่ผมอยากได้เองจริงๆแล้วผมซื้อมาอะไรประมาณนั้นนะครับสำหรับตัว last one ของ Mitsuri ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับอันเนี้ยได้มาใหม่ๆเลยกลับไปจากญี่ปุ่นอันนี้ก็เป็นคลิปแรกของปี 2025 ด้วยก็สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังด้วยนะครับก่อนอันนี้ก็จะมี ไปดองกี้มาที่ญี่ปุ่นของเล่นในดองกี้มีอะไรบ้างมีพาไปหมู่บ้านโคโนฮะที่ฟูจิคิวไฮแลนด์อะไรพวกนี้ถ้าใครยังไม่ดูก็ไปย้อนดูได้นะก็จะมีอีกหนึ่งคลิปเป็นอย่างน้อยก็คือจะมีคลิปพาไปดูร้านของเล่นอันนี้น่าสนใจมากๆนะครับราคาดีมากเดี๋ยวผมเอาให้ดูอันเนี้ยพออนุญาตร้านแล้วเขาก็ไม่ได้ว่าแล้วถ่ายได้นะครับส่วนใหญ่ร้านที่ผมไปก็จะเป็นร้านที่พออนุญาตได้ถ่ายได้ไม่ต้องกลัวว่าผมจะไปแอบถ่ายนะครับก็ ประมาณนั้นนะครับสำหรับ Mitsuri อันนี้ผมได้มาจากร้าน Book Off นะครับโอเคก็ประมาณนั้นนะอันนี้เป็นเกริ่นนำซะยาวเลยนะครับอ่ะโอเคถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปชมการ unbox ของ Mitsuri Last One Ichibankuji Masterlise กันครับว่าจะเป็นยังไงครับสวยแค่ไหนเนาะ สำหรับ Mitsuri อันนี้นะครับก็ราคาติดอยู่ที่ 1,600 เยนถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าผิดพลาดก็ ราคาอาจจะเแบบนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนที่ผมไปซื้อเขาให้ผมยื่นตัวพาสปอร์ตด้วยก็จะได้ราคา tax free นะครับก็คือ 1,600 เยนนั่นเองแต่ถ้าไม่ได้ยื่นแบบ tax free ก็จะเป็นราคา 1,760 เยนนะครับราคาเหลื่อมกัน100กว่าเยนเท่านั้นคำนวณเป็นเงินไทยกลมๆประมาณ350 บาท แล้วก็อันเนี้ยผมแอบส่องๆที่ไทยมาราคาก็ไม่ได้แพงด้วยผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันส่วนตัวผมอยากรู้ว่าทำไมมันถึงถูกจริงๆอ่ะผมอ่ะเวลาไปญี่ปุ่นก็จะคำนวณถึงกระเป๋าอะไรพวกนี้ด้วยนะเพราะว่าเวลาขนของกระเป๋ามันค่อนข้าง จำกัด ก็เลยเห็นราคาแม่งดีจริงๆพอกดคำนวณเป็นเงินเยนกับเงินไทยแล้วมัน350 บาทเองก็เลยจัดมานะเป็น last one ด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอ unbox ให้ดูแล้วก็จะมีน้องหลายๆคนถามเหมือนกันว่าตัวกล่องยังเก็บอยู่ไหมถ้าเป็นพวกงานจับฉลากงานอิชิบังพวกนี้ผมเก็บนะครับไม่ได้ทิ้งกล่องอาจจะพับกล่องหรืออะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เขาก็ห่อมาพลาสติกมาอย่างดีเลยนะครับปึ๊บ เหมือนพอแปลดูแล้วเขาน่าจะเป็นบอกว่าเขายังไม่ได้แกะ มั้งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นของมือสองหรือเปล่า นี่ตัวกล่องของ Mitsuri ก็ประมาณนี้ หน้ากล่องก็น่าจะเป็นเขียนว่าเสาหลักความรักแหละคิดว่าหรือไม่ก็ชื่อ Mitsuri นะครับแล้วก็บันไดแล้วก็ Masterlise ด้านข้างแบบนี้ แล้วก็ด้านหลังแบบนี้นะครับ last one Ichibankuji ต่างๆนะครับแล้วก็เว็บไซต์ onekuji.com ด้านข้างเป็นแบบนี้ จริงๆเขาเป็นกล่องแบบให้หิ้วได้เนาะเวลาใครจับได้ก็หิ้วกลับบ้านนะ นี่แบบนี้ ลักษณะจะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับ Mitsuri ตัว last one นะครับแล้วก็น้ำหนักไม่ได้หนักมากด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเทปเขาน่าจะติดไว้นะผมเดาว่ามันยังไม่ได้แกะมั้งเดี๋ยวลอง ดูแล้วกันว่ามันถูกแกะหรือยังนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับผมไม่เคยดูรีวิวแล้วก็อันนี้คือถ้าใครมาดูก็จะได้ feeling ว่าดูพร้อมกันนี่แหละคือนี่ครับแล้วก็จะมีติด มันจะมีติดอยู่3มุมนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วโมเดลของญี่ปุ่นเนาะเอาจริงเคยจับทีนึงด้วยนะที่ไทยตอนที่เข้าไทยครับก็เกลือครับราคาจับละ300กว่าบาทเลยนะจับไปเกลือก็เสียดายตังค์แต่เนี่ยคือพอ ราคาจับ350 บาทนี่ผมได้ตัว last one 310 บาท งาน Masterlise ส่วนใหญ่ไม่มีแยกชิ้นนะครับไปเป็นทั้งตัวแล้วก็ หัวมาพร้อมกันอ่ะด้านในไม่มีอะไรแล้วนะครับ ชึบ ก็จับดูค่อนข้างมีน้ำหนักเหมือนกันนะเนี่ย โอเคอ่ะอันนี้คือเป็น first impression สำหรับการหยิบออกมาจากกล่องเลยเนาะ โอเคก็จะมีเทปตามปกติดูแล้วเป็นของใหม่นะครับยังไม่ได้ถูกแกะ แล้วก็ที่ผมส่องในไทยดูราคาดีนะประมาณแบบ600-700เองนะไม่แพงนะครับถ้าใครอยากแบบดูคลิปผมอยู่แล้วอยากจัดก็ไปจัดกันได้นะจ๊ะ ถึงจะไม่ได้ราคา310ก็ผมว่าก็ไม่แพงหรอก700ถ้าที่ไทยจับครั้งละ350 บาทก็นึกภาพดูว่า มันคุ้มไหมนะครับก็เดี๋ยวผมจะลองเวทให้ดูด้วยว่ามันเป็น โมเดลที่น่าเก็บไหมนะครับ ชึบปกติกล่องโมเดลทิ้งไหมก็แค่ตัวพวกงานแบบพรีเมียมงานจับฉลากอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ราคาแบบได้หลายตังค์หน่อยผมก็จะเก็บแล้วก็บอกเลยว่าปีนี้จับฉลากที่ญี่ปุ่นมาเหมือนกันตอนไป ก็เกลือ บางคนบอกว่าเอ๊ะผมฝากพี่จับได้ไหมโอ้อยากฝากผมจับเลยผมเกลือแล้วเห็นไหมเนี่ย ดีนะไม่ฝากจับเสียได้เงินแน่อ่ะนี้มันก็จะมีตัว แบบนี้ แล้วก็ตัวฐานมาให้เป็นฐานสีใสฐานสวยนะเป็นใส อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันพร้อมกันครับสำหรับเสาหลักความรัก โอ้ first look สวย ดูดีนะครับด้วยความที่มันเป็นงาน masterlist อย่างที่ผมพูดไปหลายๆครั้งแล้วนะครับตัวงาน masterlist จะเป็นงานที่ ตรงๆเรียบๆนะครับไม่ได้มี อะไรพิสดารมากมายนักเพราะฉะนั้นมันไปยืนด้วยกันหลายๆเรื่องแล้วไม่ดูรกไม่ดูแบบน่าเกลียดอ่ะอันเนี้ยผมจะไปวางกับ งานอื่นๆที่ผมวางอยู่ก่อนอันนี้อยู่แล้วนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวไล่แล้วกันนะครับสำหรับ first look ที่ผมดูนะครับก็สวยงามหน้านี่คือแบบสวยนะด้วยความที่เทคโนโลยีปัจจุบันเขาน่าจะมีการปั๊มตัวสติกเกอร์ตัวสกรีนที่ตาลงไปอยู่แล้วส่วนใหญ่สังเกตดูตาไม่มีเลอะเลยนะงานสมัยใหม่นะครับ แล้วก็ตัวสีของผมนะครับก็จะมีการไล่สีชมพูกับสีเขียวนะก็มีการไล่สีไล่อะไรทำได้ค่อนข้างดีนะครับลองดู นี่แล้วก็ด้านหลังก็มี เหมือนกันนะครับก็ค่อนข้างสวยผมว่าสวยนะคือจับรู้มันรู้สึกพรีเมียมกว่าอะไรธรรมดาทั่วไปนะครับดูแล้วมันแบบรู้สึกแบบนั้นนะครับผมไม่รู้ผมคิดเองป่ะนะไม่ใช่แค่ตัว ผมนะตัวชุดเขาก็มีการไล่สีนะลองสังเกตดูดีๆ แล้วก็ตัวดาบก็มีการเก็บ detail texture ของตัวปลอกดาบได้ค่อนข้างดีลองดู เห็นไหมแล้วก็จะมีรูปหัวใจอยู่นะครับทำได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มันถอดมันอะไรไม่ได้นะครับเล่นก็ระวังนิดนึงแล้วก็ตัว ผิวของตัวมิสซิริก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับผิวตามขาทำอะไรก็ทำได้ดีกริบเลยนะครับแล้วก็ตัว texture detail ของตัวรองเท้าอะไรพวกนี้ก็ทำได้ค่อนข้างดีเก็บรายละเอียดได้กริบเลยนะครับนี่แบบนี้ลองดู ค่อนข้างดีนะแล้วก็ตรงปก แล้วก็ตัวฐานเนี่ยเดี๋ยวผมลองยืนก่อนน่าจะเป็นล็อกกับตัว เท้าขวาแบบนี้นะครับยัดตามร่องลงไปแบบนี้ ก็ทำให้มัน ตั้งได้แล้วแบบนี้นะครับ บอกว่า Mitsuri ไม่รอดนะครับมันมี ตัวส้นเขายกขึ้นมานิดนึงมันจะไม่เรียบเห็นปะ พอมันไม่เรียบมันก็จะทำให้ยืนไม่ได้ต้องมีฐานอย่าง Mitsuri เนี่ยต้องมีฐานเสมอนะครับแต่ฐานเป็นสีใสแบบนี้ถือว่าเยี่ยมนะครับไม่ใช่แบบ งานอะไรนะแกนดิสต้าที่ผมรีวิวไปโอ้โห นารูโตะเป็นสีส้มฐานสีเหลืองมาอย่างนี้ก็โอ้โหน่าเกลียดนะครับ แล้วก็ผมว่ามันสวยนะพวกรอยงรอยเงาตามชุดตามอะไรก็ทำได้ค่อนข้างดีโดยรวมแล้วผมให้ผ่านนะสำหรับ ราคา350 บาทแล้วก็ถ้าที่ไทย700ก็ไม่แพงอยู่ดีถ้าได้ราคานี้ผมเชียร์ให้ซื้อนะสำหรับคนที่อยากเก็บงาน Masterlise มาวางรวมๆกันแบบของผมหรือกำลังจะเริ่มเก็บจริงๆเป็นงาน พรีเมียมอีกงานหนึ่งที่น่าเก็บมากๆสำหรับงาน Masterlise ของ Ichibankuji นะครับของตัว Masterlise ที่จะออกเร็วๆนี้ก็จะมี อุจิวะผม preview ไปแล้วใครยังไม่ได้ไปดูก็สามารถไปดู preview ได้นะครับผมก็จัดเต็มกับการ preview ไปแล้วแต่ว่าสำหรับ Mitsuri ตัวนี้นะครับผมเชียร์นะครับเพราะว่าส่วนตัวผมชอบมากเลยอะคือ ไม่รู้ดิต้องมาจับเองนะผมรู้สึกว่า มันดูพรีเมียมมันดูแบบดูน่าสนใจดูมี detail อะไรที่มันแบบมากกว่างาน PVC ทั่วไปอะยิ่งทำผมว่ายิ่งทำดีนะคือนอกจากตัวผมที่เขาไล่สีใช่ไหมเนี่ยคือมันมีความแบบดูดิมันขยับได้นิดนึงด้วยนะไม่ใช่ว่าไปขยับแรงๆจนมันหักนะงานบางงานอย่างผมที่ติดกับช่วง เสื้อตรงนี้นะครับบางทีเขาก็ fix ติดมาเลยติดกาวมาแบบนี้แต่อันนี้ไม่ใช่นะเขาทำแยกกัน มันจะมี ช่องไฟเว้นอยู่นี้เหมือนกันไม่ใช่ว่าติดไปเขาเหมือนเขาทำแยกชิ้นแล้วก็มาต่อกันอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากให้เขาปรับปรุงมากๆเลยไม่รู้เขาจะมาดูคลิปหรือมีใครไปบอกเขาหรือเปล่านะครับตัวผมเท่าที่ผมดูนะเขาจะทำตัวผิวของหน้าแล้วก็ผมชิ้นนี้แล้วก็ผมชิ้นนี้มาแปะดูดิดูใกล้ๆเห็นไหมครับมันจะมีความแบบเหมือนเป็นแยกชิ้นออกตรงนี้ไม่ค่อยเนียนถ้าทำได้ดีกว่านี้ก็จะแจ่มมากๆแต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่ากับราคาแบบนี้คุ้มมากนะครับใครอยากเก็บ Mitsuri สักตัวตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ราคาดีมากๆแล้วอยากจะเชียร์ให้เก็บกันนะครับถือว่าแจ่มมากๆก็ตัวนี้900 1,000อะไรผมก็ไม่รู้สึกแพงด้วยความที่ผมได้มาแค่350ผมรู้สึกว่าผม happy สุดๆงานถูกกว่างานแกนทิสต้างานไวเบชั่นด้วยซ้ำเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับใครอยากจะเริ่มเก็บงาน Masterlise แบบผมก็มาตามกันได้ไปลองไปหาซื้อกันดูนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Mitsuri เสาหลักความรักงาน Masterlise Ichibankuji Last One ชอบกันไหมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ช่อง BoomSteiger ด้วยนะครับสำหรับการรีวิว preview หรือพาไปเที่ยวอะไรแบบนี้ก็เจอกันฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับเจอกันคลิปต่อๆไปเร็วนี้ครับสวัสดีครับ